ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Royale ครับสำหรับคลิปวันนี้ครับ จะมีเรื่องมาแจ้ง สอง เรื่องนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องแรกไปกันอย่างไวๆเลย เรื่องแรกก็คือวันเวลาเปิดเกมนั่นเองนะครับ Anime Royale เนี่ยจะทำการเปิดเกมให้เล่นและก็ทำการ Release นะครับ ก็คือ Release เลยพร้อมแล้วที่จะเปิดให้เล่นนะ ก็คือดีไม่ดีมาว่ากันเลยนะครับ ณ ตอนนี้นะ ณ วันเวลาที่จะเปิดให้เล่นเนี่ย จะเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา ก็คือวันนี้นั่นเองนะ วันที่ผมลงคลิปเลยนะครับ สามสิบเอ็ด สิงหาเวลาสี่ทุ่มนะครับ ผมว่าหลายๆคนยังไม่ได้หลับยังไม่ได้นอนแน่นอนนะ คือ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สี่ทุ่มพร้อมเล่นกันแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ Early Access นะสำหรับคนที่ Early Access มาแล้วก็น่าจะเล่นกันไปพอสมควรแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าณ Release เนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือมี patch ใหม่เข้ามาไหมเขายังไม่ได้แจ้งใดๆนะครับ แต่ก็คือหนึ่งอย่างเลยคือ ตัวเกมเนี่ยจะเข้ามาในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคือวันเสาร์นี้นะครับ วันนี้เลยแล้วก็สี่ทุ่มนะ โอเค อีกเรื่องหนึ่งที่จะมาพูดคุยกันครับ เป็นเรื่องของอ่าบั๊กเนาะคือผมอ่ะยังไม่ได้ทำการแก้ไขบั๊กเลยตั้งแต่ live stream เมื่อวานนะครับ เพราะว่าผมก็คือแจ้งไปบอกเขาแล้วเนาะว่าเออเนี่ยผมแบบมีอาการบั๊กเรื่องของหน้า quest นะ แล้วมันก็ไม่ทำการแก้ไขสักทีอะไรเงี้ยแบบหมายถึงว่าแบบมันตัวเกมมันไม่หายด้วยตัวของมันเองอะ่ะเออผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยยื่นไปบอกเขานะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมยื่นไปผมยื่นไปสองเรื่องนะ ซึ่งจริงๆเขาก็รับเรื่องให้แล้ว แต่ว่าเขาเขาแบบเข้ามาพิมพ์เฉยๆไม่ได้เข้าไปแก้ไขอะไรให้นะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยผมไปแจ้งเกี่ยวกับ Creator Bug เนี่ยอ่าผมก็บอกว่าอ่าผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการ lag นะครับ แล้วก็ทำไม ไอ ดี ของผมเนี่ย User ของผมเนี่ยมันถึงไม่มี quest อ่าผมก็ไปถามอย่างนี้เนาะ issue lagging enemy ก็คือมีแบบว่ามีอาการ lag เกี่ยวกับพวกตัวละคร พวกแบบศัตรูอะไรเงี้ยอ่ะผมก็เอารูปไปให้เขาดูนะครับว่าเออเนี่ยของผมเนี่ยมันไม่มี quest นะ แล้วก็เวลาเล่นเนี่ยมันเจอปัญหาเรื่องของอาการ lag บางทีอาการ delay แล้วก็บางทีก็คือวางตัวมันก็ delay ไปในบางครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็สอบถามเขาเนาะคือผมไม่ได้ไปบอกเขาว่าเออเกมเขามันไม่ดีหรืออะไรผมแค่สอบถามเขาว่าเออเนี่ยผมจะแก้ไขเรื่องนี้ยังไงเกี่ยวกับอาการ lag นะครับแนะนำหน่อยขอบคุณครับ อย่างเงี้ยอ่ะผมก็แคปรูปไปว่าเออของผมเนี่ยมัน Quick Refresh คือ ศูนย์ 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 quest ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีให้เลยนะครับ แล้วก็ส่งตัววิดีโอไปส่งที่ผมส่งไปมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ คือมันจะเป็นกระตุกกระตุกอย่างนี้นะ ตามใน live stream เลยนะเขาก็เลยบอกว่าอ่า ping issue นะเขาบอกเป็นปัญหาที่ ping นะครับอ่ามงกัสเขาก็มาบอกนะ คือเขาเป็น developer owner แหละก็เป็นแม่งหมดอะเกมนี้แบบนี้คือ owner ก็เป็น head developer เป็น developer เป็นแม่งเป็นทุกอย่างเลยนะครับ ผมก็เลยบอก อ๋อ เข้าใจแล้ว แต่ว่าคือตัวผมเนี่ยเล่น map อื่นแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรนะ หมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาแบบใน ในในคลิปอะเออผมก็เลยบอกว่ามันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำไมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออเขาหมายความว่าลองเช็ค ping ของคุณดูว่าถ้ามันสูงกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นปัญหาแต่ถ้ามันไม่ได้สูงกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นปัญหาที่อื่นอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาจำเป็นที่ต้องรู้นะเกี่ยวกับว่ามัน ping ไม่ ping อะไรเงี้ยอ่ะผมก็เลยดูให้ตอนที่ผมส่งเรื่องไปเนี่ยผมก็บอกว่าโอเคผมขออนุญาตเช็คก่อนนะครับแล้วตอนแรกคือผมมาเข้า map ไม่ได้ซะด้วยซ้ำนะเออเขาบอกตอนตอนเอาจริงๆอ่ะเมื่อวานอ่ะตอนที่ผมเช็คนะอยู่ในล็อบบี้มันจะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ แต่ถ้าพอไปเล่นในในเกมจริงแล้วอ่ะมันจะดิ่งไปที่ประมาณอ่าสองร้อยถึงห้าร้อยนะแต่ตอนเข้า map ใหม่ๆมันจะเก้าร้อยแล้วมันก็ค่อยๆลดลงมานะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่า ping ของผมมันจะประมาณสองร้อยกว่านะครับอืมสองร้อยแล้วก็มีแบบสามร้อยบ้างอะไรเงี้ยเออก็ สองสามร้อยอ่ะส่วนสุดท้ายคือทั้งคืนนะครับผมก็ปล่อยไปแล้วผมค่อยมาดูตอนเช้าแล้วกันว่ามันมีการแก้ไขอะไรบ้างอะไรเงี้ยสุดท้ายคือมันมียูทูบเบอร์คนหนึ่ง content creator ครับคุณ Slayer Play เนี่ยเขาก็มาช่วยเหลือนะเขาบอกว่าลอง reinstall Roblox ดูมันอาจจะทำให้อ่าแก้ไขได้นะอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกโอ้ผมก็เลยลอง reinstall ใหม่ดูอะไรเงี้ยเออมันหายนะเรื่อง ping อ่ะดีขึ้นเลยก็คือไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรว่าอาจจะเป็นที่ Roblox แบบที่ทุกคนบอกก็ได้แต่ว่าลองลงใหม่แล้วมันก็หายครับดีขึ้นเยอะเลยนะเรื่อง ping อ่ะแต่ว่าสุดท้ายคือผมก็ไปถามไปเรื่อง quest ด้วยแหละแต่แบบวันนี้ก็ยังไม่ได้ถูกการแก้ไขนะคือ Early Access ของผมตลอดเวลาตั้งแต่ต้นจนสุดท้ายอ่ะผมเล่นมาเวลแปดอ่ะผมไม่มี quest แล้วก็เพชรมันไม่พอสุ่มครับคือเพชรผมไม่พอสุ่มเพราะว่าจริงๆผมก็เล่น story ไปเยอะระดับหนึ่งแล้วนะแต่มันไม่มี quest ให้รับครับมันเลยอาจจะนั่นแหละสุ่มแบบตัวละครไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ว่าผมก็เล่นผ่านมาโดยตลอดนะคือผมก็ใช้อ่าจริงๆผมผ่านด้วยพิกโลมาตลอดเอาจริงๆเซนิสึไม่ได้ช่วยเลยตัวมันไม่เก่งครับคือพิกโลแม่งโคตรเก่งเลยแล้วผมใช้ผ่านมาตลอดอะแต่ตอนนี้คืออ่าด่านหลังๆอ่ะเริ่มเป็น act act ตอนเนี้ยตอนนี้ที่ผมเล่นถึงจะเป็น act สี่นะครับผมเริ่มไม่ผ่านแล้วเพราะว่าพิกโลมันตีไม่เข้าแล้วครับมันตีแค่พันเดียวพิกโลมันตีแค่พันเดียวอะไรเงี้ยสรุปแล้วนะครับความรู้สึกหลังเล่นนะอืมเอาเรื่องสุดท้ายแล้วกันความรู้สึกหลังเล่นนะปัจจุบัน Anime Royale เป็นยังไงบ้างคือผม enjoy นะผม enjoy ตั้งแต่ล็อบบี้เลยบางคนอาจจะไม่ชอบล็อบบี้ผมเข้าใจได้คือมันแล้วแต่สไตล์เลยแต่ผมเข้าใจมามันมีความลื่นไหลระดับหนึ่งเลยกรณีที่แบบว่าเล่นแล้วมันไม่ lag หรืออะไรเงี้ยคือก็สนุกระดับหนึ่งเลยครับแถม gameplay มันไม่ได้ยากขนาดนั้นมันก็มีหลากหลายระดับให้เลือกอย่างที่ผมบอกเลยคือ volume ของ gameplay เกมนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ volume ของ gameplay คืออะไรมันมีทั้งระดับ Easy ระดับ Medium แล้วก็ระดับ Hard นะคือความง่ายความยากอะไรเงี้ยมันมีให้ในเกมโดยที่เราสามารถเลือกที่จะจัดทีมให้มันง่ายหรือยากตามความต้องการของเราได้เลยนะคือถ้าคุณดวงดีมากๆมาถึงคุณ summon แล้วคุณได้พวกตัวละครสีรุ้งอะไรเงี้ยการเล่นอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยยากขนาดนั้นแหละก็แค่อาจจะต้องอ่าถ้ามันเป็นรุ้งที่ไม่สามารถตี แอร์ได้อะไรเงี้ยก็อาจจะต้อง อ่ามีความระดับกลางแล้วกันสุดท้ายคือใช้ลุงนะตัวละครที่มันแบบว่าตีแอร์ไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่มีประโยชน์กับบางด่านนะครับอืม อันนี้คือผมแค่เล่นในส่วนของ story นะเขาบอกว่า rate เนี่ยอาจจะต้องมีการคิดคำนวณเพิ่มเติมขึ้น แล้วก็มีระดับความยากที่อาจจะเป็นในถึงอ่า hard ถึง very hard จะด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งผมก็เลยบอกว่ามันก็balance ออกมาได้ดีเรื่องของแบบ hard very hard บางตัวอาจจะต้องหาของ evo ลงนู่นลงนี่อะไรเงี้ย ซึ่งผมยังไม่ได้ไปถึงจุดจุดนั้น แต่ณปัจจุบันโดยคร่าวๆแล้วเนี่ย gameplay ผม enjoy มากๆนะ คือคือสนุกมากๆ เรียกได้ว่าแบบนี้เอาไปเลยครับเกรด A นะ Tier A ไปเลย ถามว่าในอนาคตมันจะเป็น Tier A ตลอดกาลไหม ผมบอกเลยว่าไม่ คือมันมีสิทธิ์ที่จะเป็น B ไม่ก็ S นะครับ คือ S เนี่ยอาจจะต้องดูสัก patch สอง patch อะไรเงี้ยว่าในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างนะ เออ แต่หลังจากนั้นก็คือ อ่า เป็น S ไม่ก็ B ต้องดูกันว่ามันจะขึ้นหรือลงครับผม โอ้ มีคนมาทักนะครับ ตามนั้นเลยครับ คือเล่นแล้ว enjoy อะไรยังไงก็คือสนุกระดับหนึ่งเลยครับผม ก็คือถ้าใครลองรอเล่นอยู่อะไรเงี้ย ผมว่าลองแวะเข้ามาเล่นดูครับ ได้เลยได้เลยนะ โอเค ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะเออมีคนเข้ามาทักเต็มเลย ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณน้องๆที่อยู่ในคลิปด้วย ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับ โอเค เจอกัน บ๊ายบาย